สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ครับผมนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิป คลิปแรกนะครับ ที่จะเกี่ยวกับการพูดกับรถไถนะครับ เพราะอ่า ช่องนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะครับ พี่น้องช่องเก่าของผมโดนโดนแฮ็กไปแล้วนะครับ ผมครับโดนอ่ามือดีแฮ็กไปแล้วนะครับ ผมครับ ผมก็เลยมาเปิดช่องใหม่นะครับ นะครับ ช่องใหม่ช่อง อ่าอยากให้ฟัง เป็นวรรครถไถทำเองใช้เองนะครับ พี่น้องครับ ก็ยังไงก็ฝากเลยครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ผมได้ส่งลิงก์ส่งอะไรมานี่แหละครับ ผมช่วยช่วยแชร์ ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ ผมนะครับ เพราะว่า ช่วยเป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับ ผมเนาะเพราะว่า ผมก็เสียใจมากครับ ผมนะช่องของผมที่ทำมา อ่ากว่าจะได้ยอดติดตามถึง สามหมื่น คนนะครับ กว่าจะลงคลิปได้สาม สี่ร้อยถึงห้าร้อยคลิปนะครับ ก็หายไปสถานหายไปเลยนะครับ ซึ่งคนที่ทำก็ใจดำมากเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ คลิปนั้นอาจจะไม่มีค่าอะไรนะครับ แต่มันเป็น มีค่าทางจิตใจนะครับ ที่ผมได้ทำได้สร้างขึ้นมานะครับ ผมนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องทางเกษตรกรของเรานะครับ ที่ชอบในการดัดแปลงนะครับ ที่อยากทำรถ ไถหรืออะไรใช้เองเนี่ยนะครับ ผมนะก็หายไปนะครับ ก็เลยผมก็เลยมาเปิดช่องใหม่นะครับ ช่องใหม่ช่องนี้ก็ยังไงก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับ ฝาก ช่วย เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่วยแชร์ช่วยกดติดตามนะครับ ผมก็จะลง คลิปเกี่ยวกับรถไถเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องผมก็จะ หาความรู้ใหม่ๆหา จุดบกพร่องอะไรต่างๆ มาลงหรือว่า อะไรที่พี่น้องต้องการถามหาต้องการหาก็ พี่น้องก็ยัง ยังโทรยัง โทรมาสั่งอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ เบอร์เดิมของผมนะครับ ที่เป็นเบอร์ ที่พี่น้องเคยเห็นนั่นแหละศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า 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 นะพี่น้องก็โทรมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง จะเขียน เบอร์ไว้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เบอร์ทิ้งไว้ในในคลิปนะครับยังไงก็พี่น้องก็ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พี่น้องนะครับยังไงก็ช่วยแชร์ช่วย ฝาก กดไลค์กดตาม ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อจะได้เปิดการมองเห็นในช่อง YouTube นะครับ เพื่อจะได้เป็นเห็นไป ในกลุ่มที่กว้างขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ ช่วยแชร์ช่วยกด ติดตามหรืออะไรก็มันจะ ได้เห็นเพียงวงจำกัดนะบางท่านก็จะไม่เห็นนะครับเผื่อให้มาถึงพี่น้องของผมที่ เอฟ ซี ของผมที่เคยดูนะครับเผื่อจะได้ ยังยังติดตามกันอยู่นะครับผมนะครับ ก็ ช่วยเป็นกำลังใจกันกัน กันและกันนะครับ ผมนะครับ พี่น้องก็ ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับพวกรถไถถ้าพี่น้อง สงสัยอะไรที่จุด จุด บกพร่องของมันหรือจุดแก้ไขของมันครับหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับแบบนี้นะครับ การทำรถไถอาจจะไม่ได้ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่ามัน พี่น้องก็หลายท่านก็ทำกันเองหมดแล้วเนาะก็ ทำแล้วแต่แต่พี่น้องท่านทำไปแล้วมันก็จะเกิดปัญหานะครับ ก็เราก็ช่วยแก้กันนะครับยังไงก็ จะได้เป็นอ่ายังไงล่ะ ปรึกษากันนะครับผมครับอย่างเช่นอ่าอย่างคลิปก่อนก็ผมลงไปคลิปก่อนก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาว่าแท็กทำยังไง เอ่อแท็ก ล้อเหล็กนะตัดยังไง ตัดออกเท่าไหร่ อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสมาชี้แจงในคลิป นี้และช่องใหม่นี้เลยนะครับ ผมเพื่อให้พี่น้องได้แชร์ไปถึงนะครับ ถึงคนที่เขาอยากรู้นะครับ แล้วก็ประสบปัญหาอยู่นะครับ ซึ่งล้อแท็กนะครับ เดิมทีมันจะอยู่ที่ เก้าถึงสิบ นิ้วนะครับ เดิมๆของมันนะครับ เดิมๆนะ มันก็อาจจะไม่เท่ากันแต่ละเจ้านะครับ อาจจะไม่เท่ากันนะครับ เก้าถึงสิบ นิ้วนะครับ ผมของผมเนี่ยอยู่เก้านิ้วนะครับ ผมตัดออกสามนิ้วนะครับของผมเนี่ย พี่น้องที่ตัดออกนะครับ ตัดไม่ใช่ว่าตัดด้านที่เป็น เรายึด กับตัวรถนะครับ ไม่ใช่ตัดด้านนี้นะครับ ด้านที่เป็นเหล็ก ของมันเนี่ยครับ เราให้เราให้เราตัด ตัดด้านที่มัน อยู่ด้านนอกครับ อยู่ด้านนอกที่เราไม่ได้ยึด ตัว ล้อรถเข้ากับตัว โครงไถนะครับ ให้ตัดด้านนี้ออกครับ ตัดออก เราก็ตัดออกล้อออกเลยครับล้อออก ล้อออกแล้วก็ตัดออกสามนิ้วนะครับ ตัดเล็บออกสามนิ้ว แล้วเราก็ขยับเข้าเชื่อมหากันนะครับ เชื่อมเข้าหากัน แล้ว ให้ตัดออก หนึ่งเล็บตัดออก เดิมทีผมจะไม่ตัดนะครับ เดิมทีนะผมใช้คือใช้เล็บของมัน มีเท่าไหร่ผมใช้ทุกตัวนะครับ แต่มันปัญหาก็คือเวลาเราไปไถนาตมนาที่เป็นนาตมนาแดงๆนะมันจะติดนะครับ มันจะติดกับตัว เล็บมันครับ มันจะไม่มีช่อง มันจะมีไม่มีช่องไฟพูดง่ายๆช่องไฟมันจะไม่มีนะครับ แล้วมันจะไถไม่ได้ รถมันจะตะกุยดินอยู่กับที่ เพราะมันเล็บมันโดน โดนดินพอกหมดแล้วใช่ไหม ทีนี้ ปีนี้ ผมเลยมาคิด หาวิธีเลยตัดออก ตัดออกแล้วลองไถดูครับพี่น้อง ซึ่งมันไถได้ดีครับ แล้วก็การตะกุยดินได้ดีกว่าแบบแบบเดิมที่เล็บเยอะนะครับ มันจะไม่ติด ล้อแท็กครับ ซึ่งล้อแท็กมันก็สามารถตะกุยดินได้ ซึ่งจะไม่คา นะจะไม่ติดหล่มเลยนะครับ ถ้า ปีนี้เนี่ยผมลงถึงขนาดนี้เลย ผมลองเทสดู รถผมไปได้ครับผมครับ ขนาดติดท้องเลยนะ เกือบติดท้องเลยนะ นิดเดียวติดท้องนี่ รถผมวิ่งได้เฉยนะครับ ผมลองดูนะครับ ก็คือพี่น้องก็ลองดูไม่เสียหายครับผม ตัด ตัดออกแต่ด้านนี้ แล้วตัวเล็บมันนี่ ตัว เล็บตั้งมันนี่ไม่ต้องตัดออกถ้าพี่น้องกลัวว่า ใช้ไม่ได้หรอกอย่างนี้จะได้เชื่อมใส่เหมือนเดิมนะ ให้พี่น้องลองดูครับ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ถึงสมมติว่าใช้ได้แล้วเราตัดแล้ว พี่น้องก็ยังสามารถ ปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับนะไม่ต้องไปตัดออกตัวนี้นะไว้มันต้องคุยช่วยเลยนะครับ นะพี่น้องลองดูครับผมนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมฝากช่อง อยากให้ฟังเว้นวรรค รถไถทำเองใช้เองครับผมนะครับ ช่อง ของผมเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นช่องใหม่ที่ผมเปิดใหม่นะครับพี่น้องก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมนะครับช่วยแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ขออนุญาตแชร์อ่า แชร์ลิงก์ให้กับ เอฟ ซี นะครับกับพี่น้องที่ติดตามผมมาตลอดนะครับที่เคยสั่งของสั่งอะไรกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ไปแล้วก็หวังว่าพี่น้องก็ช่วยแชร์ต่อมาด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมนะครับเป็นคลิปที่ เพื่อเปิดช่องเพื่อให้ มีการมองเห็นในในช่องเฉยๆนะครับผมนะครับก็มีสาระนิดหน่อยๆนะครับก็ ยังเหมือนเดิมแหละครับเกี่ยวกับชุดไฮโดรลิกอะไรต่างๆค่าหน้าค่าอะไรก็พี่น้องก็ยังสั่งผมได้เหมือนเดิมเบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า ห้า ห้านะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ